มาดูในช่วงเย็นกันต่อครับ ยังอยู่ในวันอังคารที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ เวลาตอนนี้ก็ 6 โมงแล้ว เดี๋ยวจะมาเพาะกรีนโอ๊กนะครับ vizer 160 แล้วก็เรดโอ๊กโอโปลิกอีก 128 ก็เต็ม 3 แผ่นพอดีเหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มเข้ามาก็เบบี้คอสนะครับ ทางร้านเพิ่งสั่งเมล็ดเข้ามาจัดจำหน่ายเป็นเมล็ดเคลือบนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาลองเพาะดูเห็นลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะ เฉพาะ 1 แผ่นนะครับ 96 ต้น เมื่อเช้าก็ว่าจะเพาะตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับเมล็ดแต่ว่าไม่มีเวลานะครับ เก็บผักส่งลูกค้าแล้วก็ไปธุระมาเพิ่งจะกลับมาเมื่อสักพักนี่เอง ก็เลยเดี๋ยวจะต้องมาเพาะเมล็ดช่วงเย็นแทน ตัวกรีนโอ๊กอาจจะโตไล่ไม่ทันกับเรดโอ๊กโอปลิกที่เราเพาะไปชุดล่าสุดก็วันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับห่างกัน 5 วัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปยื้อตัวเรดโอ๊กเอาได้เหมือนเดิม ยื้อให้ต้นมันไซส์ไล่ๆกันแล้วก็เก็บขายเอา มันไม่มีเวลานะครับ ก็เลยต้องเลื่อนวัน สวัสดีครับ มาอัปเดตกันต่อครับ วันนี้ก็วันพุธที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ เวลาตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงครึ่งแล้ว เมื่อวานช่วงหัวค่ำที่มาเพาะเมล็ดให้ดูนะครับ 4 แผ่น 1 แผ่นก็เพาะเป็นเบบี้คอสเพราะว่าเพิ่งจะเอาเมล็ดลองมาทดลองขายดู เห็นลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ในส่วนของเบบี้คอส แล้วก็เพาะกรีนโอ๊กเรดโอ๊กเหมือนเดิมนะครับ 3 แผ่นด้วยกัน ชุดนี้เพาะเมื่อวานวันที่ 17 นะครับ แล้วก็วันที่ 20 ช่วงเช้าก็น่าจะเอาออกแดดตามเกณฑ์นะครับ 3 คืน แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีย้ายต้นกล้านะครับ ชุดแรกเลยที่เพาะไว้เรดโอ๊กโอปลิกเมื่อวันที่ 23 ตุลา ถ้านับอายุวันจากวันเพาะเมล็ดวันที่ 23 มาถึงวันนี้ก็อายุขึ้น 26 วันนี้นะครับ ก็เก็บผักส่งลูกค้าไปแล้วล่ะ เดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดก่อน อันนี้ก็เอามาให้ดูเมล็ดก่อนที่เพาะเมื่อวานไว้นะครับ แต่เผอิญแบตมันหมดก็หลังจากเพาะเมล็ดเสร็จก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูต่อ เดี๋ยวไปดูต้นกล้าที่เราจะย้ายในช่วงเย็นนี้กันนะครับ เพราะว่ามีย้ายตั้งแต่อ1มาลงอ2จากอ2ไปอ3ด้วย เดี๋ยวมาดูต้นกล้ากันก่อนนะครับ ชุดนี้ก็เป็น เรดโอ๊ค นะครับ โอเปริกกับ กรีนโอ๊ค vizer เพราะชุดนี้เมื่อวันที่ 4 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดวันที่ 4 พฤศจิกา เพราะชุดนู้นนะครับ ที่เราจะย้ายจากอ2ไปลงอ3โต๊ะนู้น วันที่ 23 นะครับ แล้วก็ถัดมาชุดนี้ชุดนู้นนะครับ กรีนโอ๊คกับเรดโอ๊คโอเปริกแล้วก็กรีนคอสชุดนี้จะวันที่ 27 วันที่ 27 ตุลาแล้วก็ถัดมากรีนโอ๊คกับเรดโอ๊คก็วันที่ 31 นะครับ ชุดนี้ใช่ครับชุดนี้วันที่ 4 เดี๋ยวจะต้องย้ายแล้วเพราะว่าถ้านับอายุวันเพราะวันที่ 4 วันนี้วันที่ 18 อายุก็ขึ้น 15 วันนี้แล้วนะครับเพราะว่าแน่นแล้ว ก็เดี๋ยวจะย้ายชุดนี้นะครับจากอ1ไปลงอ2เดี๋ยวจะต้องทำความสะอาด ย้าย3แผ่นนะครับก็ทำความสะอาดอีก2เส้นเพราะเส้นนี้ทำความสะอาดไว้แล้ว ทำความสะอาด2เส้นนี้นะครับแล้วก็ย้ายก้าลง ชุดนี้ก็จะเป็นชุดวันที่8พฤศจิกายนนะครับ ก็ ไล่มาเลยชุดนี้วันที่12พฤศจิกา เดี๋ยวไปดูต้นกล้า เรดโอ๊ค โอเปริกชุดแรกนะครับที่ เพาะไว้เมื่อวันที่23ตุลานะครับอายุขึ้น26วันนี้ สังเกตนะครับว่ามันแน่นเบียดรางกันหมดแล้วเราจะต้องย้ายเพื่อเพิ่มระยะของหลุมให้ห่างขึ้นก็คือขึ้นอ3รางหลัก ที่มี ช่องนะครับช่องห่างระหว่างหลุมต่อหลุมเนี่ยอยู่ที่20เซนเป็นอย่างน้อย นี่ก็กรีนโอ๊ค vizer นะครับเดี๋ยวจะขึ้นคู่กัน ก็จะย้ายพร้อมกันนะครับวันนี้ทั้งสองอย่างเลย เรดโอ๊คกับกรีนโอ๊ค จริงๆจะต้องย้ายตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมก็ยุ่งๆก็เลยไม่มีเวลาย้าย แล้วก็บวกกับ ผักบนโต๊ะอ3นะครับมันยังค้างอยู่นิดหน่อย แต่ว่าอันนี้เก็บส่งลูกค้าหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้อง ทำความสะอาดโต๊ะนี้ ทำความสะอาดเสร็จก็จะย้ายก้าจากอ2มาลงก็คือชุดวันที่23ที่ผมให้เพาะเมล็ดให้ดูตั้งแต่ EP ที่1มาเลย การทำความสะอาดก็เหมือนเดิมนะครับใช้ กรดไนตริกเข้มข้นนะครับแล้วก็น้ำนี่ผมเตรียมมาเกือบ6ลิตร แล้วก็ใช้กรดไนตริก400 ซีซีนะครับเข้มข้น 68% ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะราดหัวรางมาแต่ละเส้นแต่ละเส้นแล้วก็ใช้แปรงขัดเหมือนเดิม โอเคครับเดี๋ยวทำงานก่อนครับ ตอนนี้ราดกรดไนตริกลงไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้กรดไนตริกมันเริ่มกัด พวกตะกันออก แล้วก็เดี๋ยวเราใช้แปรงขัดกันอีกทีหนึ่ง ลูกชายครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้สัก10นาที15นาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาขัด ตอนนี้ก็ขัดรางทั้ง9เส้นเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำกรดไนตริกที่ราดรางไว้แต่ละเส้น สกปรกเหมือนเดิมนะครับ มีตะกันเยอะแล้วก็เป็นพวกตะไคร่น้ำเศษรากต่างๆ น้ำดำเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้ำนะครับที่เหลือตรงนี้ไปล้างอ2อีก แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเอาน้ำฉีดหัวรางแต่ละเส้นแต่ละเส้นนะครับ น้ำเปล่านี่แหละ ฉีดดันพวกตะกันกับพวกเศษรากออกจากรางไป เมื่อกี้ที่ถ่ายเป็นเร่งสปีดหัวแปรงหลุดนะครับ ลวดขาด ก็เลย เอาท่อนะครับ เพราะแปรงมันค้างอยู่ในรางเอาท่อช่วยดันแปรงออกไป แล้วก็ใช้ สายเคเบิลไทรัดแทน ตอนแรกใช้ลวดนะครับ แต่ว่าพอมันเจอกรดไนตริกนานๆเข้ามันผุหมดนะครับ อย่างที่บอก เพราะว่ากรดไนตริกกัดทุกอย่างที่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็แปรงเริ่มจะหลวมรางแล้ว เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนตัวแปรงใหม่ด้วย เดี๋ยวมาเปิดน้ำนะครับ แล้วก็ล้างรางให้ดูสัก2เส้นครับ อันนี้เส้นแรก ยังเห็นมีพวกตะกอนตะกันอยู่เต็มรางนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำดันให้ดู ขาวเลยนะครับ เดี๋ยวดันเส้นนี้ให้ดู ปั๊บ ขาวสะอาดนะครับ เดี๋ยวจะต้องล้างบนตัวรางอีกทีนึงเอาเศษใบสลัดที่มันแห้งติดรางออกนะครับ แล้วก็พวกเศษรากด้วย ล้างรางเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะย้ายต้นกล้าจากอ2ก็คือเรดโอ๊คที่เพาะกันไว้เมื่อวันที่ 23 ตุลามาลง แล้วก็กรีนโอ๊คนะครับ ชุดวันที่ 27 ตุลามาลง สะอาดเหมือนใหม่นะครับ แล้วก็เกาเศษใบไม้บนรางออกด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวจะต้องรอลูกค้ามารับผัก3 กิโลสุดท้ายที่เหลือก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะย้าย ต้นกล้าให้ดู เก็บ รอลูกค้าไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามา อันนี้จะเป็นถุงไซส์3 กิโลนะครับ ในการแพ็คผักเราก็จะอัด เต็มที่เลยได้3 กิโลสำหรับถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวย้ายจากโต๊ะอ1มาลงอ2ด้วย ก็น่าจะมืดอีก1วันนะครับ แต่ว่าเตรียมพร้อมไว้แล้ว ต่อไฟไว้แล้วนะครับ ไว้ทำงานกลางคืนได้ จะได้ไม่มืดนะครับ ก็เดี๋ยวมาย้ายต้นกล้ากันนะครับ ตอนนี้ก็เอาต้นกล้าจากโต๊ะอ2ใส่ถาดมา เดี๋ยวจะมาลงโต๊ะอ3ก็เป็น เรดโอ๊ค โอเปริก ที่เราเพาะกันไว้ EP ที่1นะครับ ของชุดวันที่ 23 ตุลาอายุขึ้น 26 วันนี้ แล้วก็ผมจะวางรางทั้งหมด 9 เส้นนะครับ แต่ว่าจะใช้ เรดโอ๊ค โอเปริก จริงอยู่ที่ 4 แถว 4 แถวก็ 120 ต้นนะครับ จะลงสลับเขียวแดงเขียวแดงเขียวแดงไปนะครับ แล้วก็ตักน้ำมาขันหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ไว้สำหรับจุ่มรากให้รากมันรวมกันจะได้หยอดลงหลุมง่ายๆ เดี๋ยวเอาต้นกล้าให้ดูนะครับ 26 วัน ติก็จะจุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็ยก รากมันจะได้ไม่ฟูนะครับ แล้วก็หยอด ลงหลุมได้ง่าย แบบนี้นะครับ ก็มีต้นไม่ค่อยสมบูรณ์อยู่ต้นหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่เอาลง เดี๋ยวคัดต้นอื่นลงแทน นัดมาเอาผัก
เขาลงก้าแล้วเขาก็ปลูก โอเคแบบไม่เอา ไม่เป็นไร แก้
กรีนคอส นิดนึงอ่ะ
โอ้
ใช่ใช่ ใช่ อันนั้นต้นหนึ่งเกือบ3 ขีด
โอ้ ขอดูได้ไหมต้นนึงกับ3 กิโล
ใช่ไอ้3 ทุ่มสุดท้ายอะครับ ต้นหนึ่งเกือบ3 ขีด
เกือบ3 ขีด โอ้ กอเดียวก็อยู่แล้วอะ
คอสขายดีอยู่แต่ส่วนมากปลูกตามออเดอร์ไงคอสอ่ะ แล้วนี่
เขาทำตลาดยังไงเนาะ
เมี่ยงปลาทูบ้านเราอะเมี่ยงปลาทูแบบ
มันหอม
ห่อส้มตำอย่างเงี้ยห่อเมี่ยงปลาทูอย่างเงี้ย
หิว ตามค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ เดี๋ยวมาย้ายกันต่อครับ เมื่อกี้ลูกค้ามาเอาผัก ตอนนี้ผมก็ย้ายต้นกล้าเสร็จแล้วนะครับ จากรางอ2ไปลงอ3 2แถวนี้นะครับ ก็คือ เรดโอ๊ค โอเปริต ที่เพาะไว้วันที่ 23 ตุลา แล้วก็ กรีนโอ๊ค vizer ที่เพาะไว้วันที่ 27 ตุลา แต่ว่าไม่ได้ถ่ายต่อนะครับ ตอนที่ย้ายตรงอ3 เพราะว่ามันมืดแล้ว แล้วก็ไม่ได้ต่อไฟไว้ด้วย แล้วก็ต้องรีบมาทำความสะอาดรางอ2นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะย้ายต้นกล้าจากอ1มาลงอ2ตรงนี้อีก ก็จะเป็นชุด 3 ถาดข้างหน้าตรงนู้นนะครับ ชุดนั้นก็จะเพาะไว้วันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งมันครบ 15 วันนี้แล้ว มันเริ่มแน่นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องมาย้ายลงอ2ต่อเลย ย้ายต้นกล้าเสร็จแล้วนะครับ ของชุดวันที่ 4 พฤศจิกา ก็จะเป็นกรีนโอ๊คนะครับ vizer เรดโอ๊ค โอโบลิก แล้วก็มีกรีนคอสปนมานิดหน่อยนะครับ อายุ 15 วันนี้ แล้วก็การดูแลก็เหมือนเดิมทุกๆอย่างนะครับ ในการทำงานปรับ pH 6.0 ไม่เกิน 7.2 EC ของโต๊ะ อ2 นะครับ แล้วก็โต๊ะ อ3 ให้เท่ากันอยู่ที่ 1,400 จากเดิมนะครับ อยู่ที่โต๊ะ อ1 โต๊ะนี้ให้อยู่ที่ 1,200 นะครับ ชุดนี้ก็เป็นต้นกล้าของวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ ชุดนี้ก็ของวันที่ 12 พฤศจิกา ไล่รุ่นไล่รุ่นกันไป 4 วัน 4 วัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อครับ มืดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ต่อไฟไว้เวลาทำงานย้ายต้นกล้ากลางคืน แต่ไม่ควรเปิดไฟตามไว้นะครับ ทำงานเสร็จก็ให้ปิด เพราะไม่งั้นแมลงมันจะลง แล้วก็อาจจะมีหนอนนะครับ ลงไปที่ผักของเราได้ แล้วก็จะเป็นตัวล่อให้ต้นกล้าของเรายืดด้วย ถ้าตามไฟไว้ทั้งคืนนะครับ เปิดแค่เฉพาะตอนที่เราทำงาน เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเวลาทำงานคนเดียวค่อนข้างที่จะดึกนะครับ กว่าจะย้ายกล้าเสร็จ กว่าจะล้างรางเสร็จ พวกนี้นะครับ ก็จะเห็นจากคลิปหลายๆ EP ที่ผ่านมานะครับ ส่วนมากก็จะมาย้ายต้นกล้าช่วงเย็นๆ กว่าจะเสร็จก็มืดค่ำทุกครั้งไป เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อครับ